ความลับของคำตอบคือคำแค่เฝ้า
ตอนนี้เริ่มต้นออกเดินทางแล้วนะครับ
เดี๋ยวนั่งให้ตรงที่นะครับเดี๋ยวเจ้าของที่ขึ้นมานะเบอร์สามสิบสี่นะครับ นั่งให้ตรงที่เลยนะครับ
สามห้าเจ็ดเชียงใหม่
หน้าที่อย่างนี้กี่คนครับ
หน้าที่ตรวจตั๋ว
ที่ทำอย่างเงี้ย
ตรวจตั๋วนี่มีมีสี่คน
เนี่ยค่ะ
สี่คนแบ่งเป็นสองเวรเวรละสองคน
สี่คน อ๋อ
พี่คือพอตอรอป่ะ
พอหอรอ
ฮะอะไรนะคะ
พอพานหอหีบลอลิง
พอ
พอพาน
หอรอแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่า พนักงานห้ามล้อ
พี่ห้ามล้อแล้วทำไมพี่มาตรวจตั๋วล่ะคะเหรอ
จริงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อก่อนอาจจะมาจาก เบรกหรือเปล่าถามหัวหน้าดีกว่าหัวหน้ารู้ดี
ได้ได้
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะตรวจต่อใช่ไหม
ครับผม
สมัยรู้จักไอ้น้ำชักหวีดวีดวีดอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะหมุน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  แล้วก็สัญญาณเอาให้คลายได้ก็คลาย
อืมอ๋อก็แสดงว่าจริงๆที่เราเห็นเป็นพนักงานตรวจตั๋วอยู่ทุกวันนี้ถ้าตำแหน่งจริงๆเรียกว่าพหอรอ
อ่า อ่า อ่า
คือ
พนักงาน
มาจะ
พนักงานห้ามล้อ
ห้ามรอห้ามรอ
เป็นเป็นศัพท์โบราณแล้ว
ของพี่พยนต์เนี่ยพอโน่นนะครับพอรอรอนี่คืออะไรนะพี่
พอรอแปลว่าพนักงานรักษารถ
พนักงานรักษารถ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นแบบกัปตันก็น้องๆกัปตันเพราะเราไม่ได้ขับ
น้องๆกัปตัน
พอนอกจากตำแหน่งพอรอรอแล้วบนรถนี่มีอะไรนะอีกนะครับ
พอรอพนักงานห้ามล้อ
ขอขอรอพนักงานห้ามล้อ
พนักงานห้าม
แล้วก็พอพอขอรอพอเขารอก็คือพนักงานขับรถ
อันนี้คือพนักงานเดินตั๋ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีผู้ช่วยก็คือช่างเครื่อง
มีตัวย่อไหมคะช่างเครื่อง
อืม
ช่างเครื่องก็ชอคอเลย
ชค ตำรวจและตรไหมคะ
ตลพ
ตรฟ
อ่า
อ่านี่เดินมาพอดี
อ่ามา
อ่า
พี่อ่
แล้ว
พอดีแล้ว
า
พี่ตรฟ
นี่ตลพ
ตรฟ
ฟังบรรดาชื่อย่อประจำตำแหน่งของคนรถไฟแล้วอย่าเพิ่งปวดหัวก่อนนะครับ จริงๆแล้วการทำงานของเจ้าหน้าที่บนรถไฟเกือบทุกตำแหน่งจะทำงานกันเป็นสองผลัด อย่างผลัดแรกก็จะทำงานกันตั้งแต่หัวลำโพงจนถึงพิษณุโลก หลังจากนั้นผลัดที่สองก็มารับหน้าที่แทน ตั้งแต่พิษณุโลกไปจนถึงปลายทาง รวมเวลาทำงานก็ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง แต่ตำแหน่งที่ชั่วโมงทำงานน้อยกว่าเพื่อน คือประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ก็คือพนักงานขับรถแล้วก็ช่างเครื่องครับ
แล้วก็
พอหลังจากที่เราคุยกับ
พอรอ
พอรรเรียกว่าเป็นกัปตันประจำรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หัวรถจักรเพื่อไปคุยกับชคและผครอีกนะครับ
พอขอรอ
พอเขารอ
พขร
พอขอรอ
พอ
พี่ขับรถไฟเนี่ยเหมือนขับรถยนต์ไหม
มันจะต้องประสบปัญหาหลายอย่างพนักงานหนึ่งคนกว่าจะมาเป็นพนักงานขับรถได้เนี่ยเร็วที่สุดก็เจ็ดปี
อ่าเจ็ดปีเลยเหรอ
ครับเราต้องมี ความชำนาญในการดูเส้นทาง แล้วก็ สภาพแวดล้อมภูมิประเทศต่างๆ
อ๋อพี่จะรู้เลยเหรอว่าตรงนี้มันถึงตรงนี้มันจะต้องโค้งแล้วมันกำลังจะขึ้นทางชันขึ้นทางลงอะไรอย่างงี้นะ
ครับ
ไม่จำได้เลย แล้วทางค่ะ
จำได้ครับจำได้เลย
นี่พวงมาลัยหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่ใช่พวงมาลัยนะครับเขาเรียก control hand wheel
อ่าคน
เปรียบเทียบได้ได้กับคันเร่ง
อ่า
โอ้ยมีคนจะข้าม
อ้าวมีคนข้ามพอดี
เกือบไปแล้วตกใจเลย
อ่าเนี่ยต้องเปิด
เกือบไปแล้ว
พี่แล้วเกิดว่าเกิดแบบง่วงเหงาหาวนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย
จะมีไอ เขาเรียกว่า dead man dead man
อ่า
เดดแมน
นี่คืออุปกรณ์ช่วยเตือนให้ผกลเนี่ยรู้สึกตัว
อืม
ในกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่
เดดแมนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่ที่เท้านี่ครับจะต้องเหยียบเหยียบที่เท้า
ไหนนี่นะ นี่อันนี้เหรอครับเนี่ย
ครับถูกต้องครับ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เบรกหรือคันเร่งเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันทำงานสัมพันธ์กัน
ครับ
คือเราจะต้องขยับเท้าตลอดเพื่อให้ ให้ไออุปกรณ์ตัวเนี้ย รับทราบว่าเราเนี่ยยังมีสติอยู่ถ้าเราเผลอหลับปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ control คือหมายถึงคันเร่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือว่าเท้าเราไม่ได้ขยับเนี่ย อุปกรณ์ตัวนี้จะส่งสัญญาณเตือนโดยครั้งแรกจะเป็นกริ่ง
อืม กริ่งดังในในนี้นะครับ
เป็นกริ่งดังครับดังครับ
อ่า
ถ้าไม่มีการตอบสนองเขาอีกเขาก็จะเป็นเสียง หวูด
อืม
ในกรณีถ้ายังเป็นเสียงหวูดแล้ว
ยังไม่รู้เรื่องอีก
คุณยังไม่ตอบสนองเขาอีก
ไม่ยอมเตือนอีก
เขาจะ
ทำไง
เขาจะสั่งการให้รถจักรเนี่ยครับทำการเบรก
อัตโนมัติเหรอ
โดยอัตโนมัติครับให้ขบวนรถนี้หยุด
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัย
เตือน
ครับ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้ก็หมายความว่าพี่ต้องเหยียบมันตลอดอย่างนี้เหรอครับ
ครับจะต้องมีการตอบสนองกับเขาตลอดเวลา
คือยังไงพี่เหยียบเหยียบปล่อยปล่อยเหยียบเหยียบปล่อยปล่อย แล้วแบบเวลาขับทีคนนั่งเป็นพันๆคนนะพี่หนักใจไหม
ถ้าหนักใจก็ไม่หนักใจหรอกเพราะว่า ถ้าเราทำตามระเบียบนะทำตามระเบียบทำตามกฎข้อบังคับที่เขาวางไว้เนี่ย รับรองว่าปลอดภัย
อืม
รถไฟนี่ปลอดภัยมาก
ครับ ถึงจะถึงจะเชยเชยนะถึงจะเก่า
ถึงจะช้าไปนิดเชยไปหน่อยแต่ว่าปลอดภัย
อ๋อเรียกว่า
แน่นอน
slow but sure ใช่ไหม พี่
Slow but sure
จากที่โรงรถจักรบางซื่อยังจำได้นะครับว่าเวลาเดินทางนี่จะมีกันสองคนใช่ไหมครับทำงานคู่กันมีผขรคือคนขับนะครับกับอีกคนหนึ่งคือ
คอคอ
ชคนั่นก็คือช่างเครื่อง
เสาเข้าแดงครับ
แดงครับแดง
เสาเข้าเขียวดีแล้วครับ
เขียวดีแล้วครับ
พี่แล้วชอคอ
จอคอ
ทำอะไรบ้างครับ
หน้าที่ตรวจเครื่องยนต์ครับ แล้วคอยแลกสัญญาณกับพขล
อ๋อคือว่าจะทำงานคู่กันนะครับ
ครับ
ของพี่
ต้องทำงานประสานกันนะ
เนาะ
แล้วจะบอกทางยังไงอะคะ
ก็คือเราก็คอยดูข้างหน้าอย่างเงี้ยฮะ จะมีสัญญาณตามเสานะตามเสา เสาสัญญาณนะ
ครับ
มันก็เหมือนไฟเขียวไฟแดงตามทางท้องถนนเนี่ยครับ
แต่ก็ต้องก็ต้องบอกกันด้วย
เออ
ครับ และต้องให้พอรอสายสัญญาณกลับมาว่าโอเครับรู้แล้วครับ
สมมตินะพี่อ่ะวิ่งไปเจอไฟแดงพี่ต้องขานว่าอะไรอ่ะ
แต่ว่าอ๋อเสาแดงครับ พอรอได้จะรอไปว่าเสาแดงเราต้องหยุดเพราะเข้าไปไม่ได้ เพราะข้างในเราไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยครับเสาเข้าแดงเนี่ย
อ่าแดง
อ่ะพี่บอกเลย
เราต้องขาดนะ ครับเสาเข้าแดงครับแดงครับแดง
ทำอะไรนะพี่
ไม่ยอมพูด
รับหัวครับรับหัว
ทันเดี๋ยวไม่ทัน
ครับ
รับห่วง
อ๋อ
ดีครับดี
ยื่นมือออกไปมีของกลับเข้ามา เนียนมาก
อ๋อ ที่เราจะเห็นว่าชอบคล้องอยู่ตามคล้องอยู่ตามเสา
ได้ครับ
อ๋อครับอันนี้มันคืออะไรนะพี่ห่วงหนังเนี่ย
ห่วงทางสะดวกครับ
ห่วงทางสะดวก
เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกลมๆ
เดเดเด
อ๋อนี่ที่อันนี้ลูกกลมๆแบบเป็นแบบตะกั่วนะครับข้างในจะมีสระโอดอเด็กแล้วก็ขีดถึงบก แสดงเป็นกงเป็นตัวย่อนะ
อันนี้คือตัวย่อสถานีสถานีที่พี่รับรับสถานีรับห่วงหรือเปล่าคะเมื่อกี้
ใช่ครับ
อุ้ยทายถูกด้วยแล้วอันนี้ล่ะคะ
คือสถานีต่อไปเนี่ยที่จะถึง
อ๋อเหรอครับ
สถานีต่อไป
ก็คือบอกว่า ของระหว่างหนองโดนไปถึงบ้านกลับนี่ปลอดภัยสะดวกแน่
ปลอดภัยครับสะดวกแน่
อ๋อครับ
รีบเก็บเร็วเดี๋ยวพี่คล้องไม่ทัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องแขวนคืน อ่านี่จะแขวนคืนแล้วนะครับ
ก็คือแล้ว วิ่งมาอย่างเงี้ยเนี่ยรางรถไฟมันบังคับอย่างนี้ไปไปอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วทางสถานีก็จะเป็นตัวบังคับเรา
เป็นตัวบังคับเหรอคะ
ครับเขามีที่สับประแจของเขาเลย
อ๋อ
อ๋ออย่างอ๋ออย่างนี้อยู่ๆรถไฟมันก็บิดมาตรงนี้เองนี่ไม่ใช่เราเลี้ยวเหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อืมเพราะว่ารถไม่มีไม่มีพวงมาลัย
เนี่ยเนี่ยอ
ครับ
อ่า
ย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวิ่งมาปั๊บ
เนี่ยครับมันเขาบังคับไปแล้วโบประแจบังคับให้เราเลี้ยวอยู่แล้ว
เอาแล้วใครเป็นคนสับล่ะครับบังคับทางให้เรา
ที่สถานีฮะ
อ๋อสถานีจัดการให้หมดเลย
ครับผม
หรือว่าวิ่งมาจากกรุงเทพเนี่ยสถานีไหนที่สำคัญที่สุดเลยครับในการที่จะสับประแจไม่ให้เราวิ่งไปอีสานหรือวิ่งไป
อ๋อ
ชุมทางบ้านภาชี เป็นทางแยกระหว่างทางไปด้านอีสานกับด้านเหนือ
ครับ
จะมีอยู่สองทางที่ชุมทางบ้านภาชี
เออถ้าถ้าลงบ้านภาชีนี่ก็จะเห็นเขาสับกุญแจสับรางอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมพี่
ครับผม
อ๋อครับ
ที่สถานีเขานะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกันฉัน